โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม ตั้งอยู่เลขที่ สิบเก้าทับหนึ่ง ถนนหน้าวัดเกต ตำบลวัดเกต อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เปิดสอนระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน เก้า ห้องเรียน โดยโรงเรียนมีเนื้อที่ทั้งหมด สอง ไร่ เริ่มเปิดสอนครั้งแรกในระดับอนุบาลให้กับเด็กเล็กเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ จากการริเริ่มของพระเทพวงศ์เจ้าอธิการในสมัยนั้น ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ทางราชการจึงรับไปอุปการะดำเนินการและส่งครูมาสอนอย่างเป็นทางการ เรียกว่าโรงเรียนประชาบาล ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เทศบาลนครเชียงใหม่ได้รับโอนเป็นโรงเรียนสังกัดเทศบาล เทศบาลรับโอนเป็นโรงเรียนแรก จึงเรียกว่าโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง วัดเกตการาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเก้า โรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากกรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการให้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนทดลองใช้หลักสูตรใหม่ หลักสูตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งคัดเลือกจากโรงเรียนประถมศึกษาทั่วประเทศเพียง ยี่สิบห้า โรงเรียน โดยเริ่มทดลองสอนตามหลักสูตรใหม่ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เทศบาลได้รับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เป็นค่าก่อสร้างอาคารเรียนชนิดคอนกรีตเสริมเหล็ก จำนวนหนึ่งหลัง ขนาด สาม ชั้น สิบสี่ ห้องเรียน สาม ห้องมุก ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาจากอดีตถึงปัจจุบันจำนวน ยี่สิบสาม คน โดยนางสาวอินริตายาวิชัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางธนัฐฐาวุฒิวานิช ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในปัจจุบัน โดยมีการบริหารจัดการงานด้านต่างๆ ในโรงเรียนเป็นไปอย่างสอดคล้องตามนโยบาย การจัดการศึกษาแห่งชาติตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน ข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม จัดการศึกษาออกเป็นสองระดับ คือ ระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา ระดับปฐมวัย โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม ได้มุ่งเน้นการจัดการศึกษาให้เด็กก่อนวัย ที่ต้องศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเป็นการวางรากฐานชีวิต เพื่อปูพื้นฐานที่ดี ก่อนการเรียนในระดับประถมศึกษา โดยการเรียนการสอนในระดับนี้ จะเน้นการสอนที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาพัฒนาการของเด็ก ซึ่งเน้นในด้านของการพัฒนาร่างกาย จิตใจ สังคม สติปัญญา รวมถึงอารมณ์ของเด็ก นอกจากนี้ยังเน้นให้เด็กเรียนรู้ทักษะต่างๆ ผ่านกิจกรรมการเล่นและกิจกรรมเกม เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางสังคม และเกิดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเหล่านี้อีกด้วย โครงสร้างหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยจะมีจุดเน้นทั้งสิ้นสองด้าน คือ ด้านประสบการณ์สำคัญประกอบไปด้วย ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา อีกด้านหนึ่ง คือสาระที่ควรเรียนรู้ ประกอบไปด้วย เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่รอบตัวเด็ก ธรรมชาติรอบตัว และสิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก ระดับประถมศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม มีความมุ่งหมายทางการศึกษา ในระดับประถมศึกษา ให้เป็นการศึกษาที่มุ่งวางรากฐาน เพื่อให้เด็กได้พัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทั้งในด้านของความรู้ ความสามารถขั้นพื้นฐาน โดยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ให้สามารถอ่านออกเขียนได้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ให้สามารถอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขเป็น รวมถึงนักเรียนในระดับประถมศึกษานี้ต้องมีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสาธารณะ ประกอบกับการใช้หลักสูตรท้องถิ่น พหุวัฒนธรรม ผนวกเข้าร่วมกับการเรียนรู้ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่กำหนด เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความตระหนัก รักในบรรพบุรุษของชนเผ่า และการเรียนรู้การใช้ชีวิตท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรม ให้มีความสุข อีกทั้งการมีชีวิตที่มีคุณภาพอีกด้วย
โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในเขตชุมชนที่มีความหลากหลายของทางวัฒนธรรม ประเพณี และศาสนา ผู้ปกครองส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้าง ขายของตามบริบทของแต่ละครอบครัวค่ะ ดังนั้นการจัดการศึกษาจะต้องศึกษาบริบทของชุมชนเป็นสำคัญ ภายใต้การบริหารงานของดิฉันนะคะ มีความคิดว่าการพัฒนาสถานศึกษาต้องใช้หลักการมีส่วนร่วมของเครือข่ายและโรงเรียนเป็นฐาน หรือที่ทราบกันในนามของ School Based Management และตามหลักการบริหารภาครัฐแนวใหม่ Planning Organizing Leader Controlling หรือที่เรารู้กันจากกันในนามตัวย่อว่า พี โอ แอล ซี โดยสืบสานพระราชปณิธานของศาสตร์ของพระราชา ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ตามหลักธรรมาภิบาล มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี ด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในองค์กร ซึ่งในปีการศึกษาที่จะมาถึงในไม่ช้านี้ โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม โดยดิฉันมีวิสัยทัศน์ในการใช้โรงเรียนเป็นฐานกับสังคมพหุวัฒนธรรม มีภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อมที่ดี องค์กรมีการพัฒนารอบด้าน ก้าวทันเทคโนโลยีดิจิทัลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มุ่งสู่นวัตกรรม ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ โดยนักเรียนทุกคนต้องมีทักษะ สาม อาร์ แปด ซี บนหลักของพหุปัญญา ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการที่เป็นเลิศค่ะ โดยผู้เรียนต้องเป็นคนเก่ง คนดี มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เป็นพลโลกที่ดี เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ด้านการบริหารงานการจัดการศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม สำนักการศึกษา เทศบาลนครเชียงใหม่ ด้านที่หนึ่ง ด้านงานการบริหารวิชาการ โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม มีการพัฒนาและดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาสาระหลักสูตรท้องถิ่น พหุวัฒนธรรม วางแผน ด้านวิชาการ การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาครบตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ พัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา กระบวนการเรียนรู้ วัดผลประเมินผล และดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน ส่งเสริมการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาในสถานศึกษา พัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศการศึกษา แนะแนว และพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด นอกจากนี้ยังส่งเสริมชุมชนให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการ ประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาภายใต้สังกัดเทศบาลนครเชียงใหม่และองค์กรอื่นๆ รวมถึงการพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่สอง ด้านงานบริหารงบประมาณและแผนงาน จัดทำแผนงบประมาณ แผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงิน มีการตรวจสอบติดตามและรายงานผลการใช้งบประมาณ ระดมทรัพยากรและการลงทุน เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรทางการศึกษา ให้ตอบสนองต่อผู้เรียนอย่างเพียงพอ พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการจัดทำและจัดหาพัสดุครุภัณฑ์ ตลอดจนถึงการรับเงิน การเก็บรักษาเงิน การจ่ายเงิน พร้อมจัดทำบัญชีการเงิน จัดทำรายงานทางการเงิน และงบการเงิน เพื่อความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ด้านที่สาม ด้านงานการบริหารงานบุคคล วางแผนอัตรากำลัง จัดสรรอัตรากำลังข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เพียงพอต่อการจัดการเรียนรู้ภายในสถานศึกษา สรรหาและบรรจุแต่งตั้ง พร้อมทั้งการเปลี่ยนตำแหน่งให้สูงขึ้น ประกอบกับการเก็บข้อมูลการย้ายข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเงินเดือน การลาทุกประเภท และการประเมินผลการปฏิบัติงาน จัดระบบการจัดทำทะเบียนประวัติ บัญชีรายชื่อ และให้ความเห็นเกี่ยวกับการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ส่งเสริมการประเมินวิทยฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดถึงการส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพการส่งเสริมวินัยและคุณธรรมจริยธรรม สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีศักยภาพมากขึ้น ด้านที่สี่ ด้านงานการบริหารทั่วไป พัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา วางแผนการบริหารงานการศึกษา จัดทำงานวิจัยเพื่อพัฒนานโยบายและแผน จัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร พัฒนามาตรฐานการปฏิบัติงาน งานเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ดำเนินงานธุรการ ดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม จัดทำสัมมโนผู้เรียน การรับนักเรียน ครอบคลุมถึงงานกิจการนักเรียน มีการประชาสัมพันธ์งานการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน และประสานงานการจัดการศึกษาของบุคคล ชุมชน องค์กร หน่วยงาน และสถาบันสังคมอื่น ๆ ที่จัดการศึกษา ประสานงานราชการกับส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น จัดทำรายงานผลการปฏิบัติงาน การจัดระบบการควบคุมภายในหน่วยงาน ที่เอื้อเฟื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และส่งผลให้มีประสิทธิภาพสูงสุด กล่าวได้ว่า บทบาทหน้าที่ของสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม ภายใต้การบริหารงานของเทศบาลนครเชียงใหม่ ผ่านคณะผู้บริหารสถานศึกษา มีความมุ่งหวังว่า โรงเรียนจะเป็นสถานศึกษาที่ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผนวกกับความหลากหลายทางวัฒนธรรม กลายเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ที่มุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ดำรงตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรม ห่างไกลยาเสพติด มีจิตอาสา พร้อมทั้งผู้เรียนมีสมรรถนะครบ ห้า ด้าน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง มีสังคมที่สงบสุขกับพหุวัฒนธรรม สร้างความปรองดอง สมานฉันท์ มีงานทำ สามารถใช้ชีวิตท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรม สำนึกรักแผ่นดินเกิด รักประเทศชาติ และเป็นพลโลกที่ดี สนองวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยไม่ทิ้งอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ยอมรับตนเอง เคารพผู้อื่น คิดอย่างสร้างสรรค์ สวัสดีค่ะ